เคล็ดลับโบราณก่อนลุกจากเตียง ให้ทำใจให้นิ่ง ภาวนาด้วยสติ แม้เราไม่มีเวลาใส่บาตรตอนเช้า ก็ยังสามารถทำบุญใหญ่ได้ตั้งแต่ยังอยู่บนเตียง ก่อนลุกจากที่นอน ให้หลับตา สูดลมหายใจลึกๆ แล้วกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านอโหสิกรรมให้กันและกัน เพียงเท่านี้คุณก็สร้างอภัยทาน บุญแห่งการให้อภัย จากนั้นเมื่อล้างหน้าเสร็จ ให้เตรียมกระปุกเล็กๆ ไว้แทนบาตร ใส่เงินวันละเล็กน้อย ห้า บาท สิบ บาท พร้อมตั้งจิตถวายแด่พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ แล้วสวดชุมนุมเทวดา เพื่อเชิญเทวดาทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนา เมื่อใส่เงินเสร็จ ให้นั่งนิ่งๆ สักครู่ ตั้งใจอุทิศบุญนี้ให้เจ้ากรรมนายเวร บรรพบุรุษ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านได้รับบุญนี้ และให้อโหสิกรรมตอบ สุดท้ายตั้งจิตปรารถนา ขอให้บุญนี้เป็นพลัง ให้ชีวิตราบรื่น สุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภ มีทางออกในทุกปัญหา ทำแบบนี้ทุกเช้า ชีวิตจะค่อยๆ เบา สว่าง และมีพลังดีๆ คุ้มครองอยู่เสมอ